วันนี้จะพาดูรถเข้าใหม่ครับ เป็น All New D-Max สี่ ประตูนะครับผม โฉม All New Highlander ปี สองพันสิบสาม นะครับ มาเป็น สี่ ประตูยกสูงแท้โรงงานนะครับ คันนี้เป็นเกรด Z นะครับ แซด ดี วี ดี นะครับผม วี จี เอส แซด ดี วี ดี สี่ ประตูนะครับ รถบ้านแท้ครับคันนี้ อ่า แซด วี จี เอส นะครับ ตัวนี้มี ดี วี ดี มีกล้องหลังด้วยนะครับ อ่า อ่า สวยๆครับ สวยๆ แล้วก็มีหลังคาเขาเรียกอะไร ฝาปิดไฮดรอลิกนะครับ อ่า แถมมาให้ด้วยนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ แถมให้เลย สีสันสวยเต็มรอบคันนะครับ สีขาวมุกสีเดิมโรงงานสวยๆเนียนๆนะครับสำหรับ Highlander คันนี้ปี สองพันสิบสาม ปีไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สวยๆเลย อ่า Highlander นี่ยางเต็ม แม็กเดิมโรงงานนะครับ บันไดข้าง อ่า ไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับ มีราวหลังคาแถมมาให้ด้วยคันนี้ สวยนะ สวยนะ คันนี้ ภายในเป็นยังไงบ้าง ไปดูพร้อมๆกัน นี่แผงประตูเนียนๆนะครับ อืม เบาะสวย เบาะสวย สี่ประตูอเนกประสงค์ครบคันครับ อืม ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ สวยๆ กล้องหลังนะครับ จอทัชสกรีนกล้องหลัง อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ดูห้องเครื่องกันต่อเลย ห้องเครื่อง สวยๆ เนียนๆ เช่นเดียวกัน เทคเดียวไม่มีตัดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะฮะ เนื่องจาก อยู่คนเดียวไม่มีผู้ช่วยด้วยนะครับ วันนี้จัดให้เลยถ่ายเอง โมเองนะฮะ <laughs> โอเค เพจเดิมโรงงานครับ อืม เพจเดิมโรงงาน คันหน้าเดิมแน่นอนนะครับ อ่า สวยๆครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับ ซุ้มซอกเดิมแก้มเดิมคานหน้าเดิมฝากระโปรงของเดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ อ่า สวยๆเนียนๆ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ ตัวนี้เป็น Common Rail แล้วนะครับ รหัสเครื่องยนต์ก็ สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ ที ซี เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้ ตามเพจเลย อ่า ห้องเครื่องเดิมๆครับ สวยๆ อืม สวยนะคันนี้ โดยรวมสวยเลย ได้ขาวได้เนียนรถได้เดิมบางทั้งคันเลยนะครับ สีผมว่าสีเดิมนะ คันนี้สีเดิมโรงงานเลย อ่า เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่อง เลขไมล์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สตาร์ทเลย อ่า อยู่ที่แสน แสนเจ็ดหมื่นแปดพันกว่าโลนะครับ อืม นี่ครับผม แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ อ่า เป็นตัวขับสอง แอร์เย็นนะครับ นี่ อ่า ไปฟังเสียงเครื่องกันทีนี้ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตามสไตล์ Isuzu All New นะครับ อ่า เสียงเครื่องประมาณนี้เลยครับ เนียนๆอ๋อสวยนะ รถทรงได้ครับ ทรงสวยเลย ได้ Highlander ตัวสูงนะครับ ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะฮะ อ่า ในเรื่อง อ่า ในส่วนนะครับของราคานะครับ ในเรื่องของราคาจัดจำหน่ายอ่ะเดี๋ยวดูใบฉลากสคบไปพร้อมๆกันเลย อ่า คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคาจัดไฟแนนซ์นะครับผม ส่วนราคาเงินสดออนไลน์นะครับผม เราตั้งขายกันอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เงินสด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นำคลิปนี้ คลิปวิดีโอนี้นะ มาแจ้งได้เลยว่าเห็นในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้ามาหน้าร้านจะเจอ สามสี่เก้า นะ โอเค ตามนั้นรู้เรื่องนะครับผม คันนี้จอดที่สาขาวารินชำราบนะครับ เอกอุบลรถสวยสาขาวารินชำราบนะครับ สนใจนะครับ ทักหาทีมงานของเราทุกท่านได้เลยนะครับ หรือสายตรงหาผมได้เช่นเดียวกัน ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวย จุดห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานี แต่คันนี้จอดที่สาขาวารินชำราบนะครับผมสำหรับ All New สี่ ประตูคันนี้นะครับ โอเค ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูรถจริงกันได้นะครับ ที่สาขาวารินชำราบครับผม อ่า สวยๆสวยๆอ่า โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน มีรถสวยๆ คันใหม่เข้ามาจะได้เห็นก่อนใครครับผม